กีตาร์ กีตาร์ กีตาร์เอาเอาพ่อพ่อนไอ้ว่ายำมือตะก้อนเนี่ย
ฟ้อนแหงฟ้อนแหงกับยายเจ้าก็เบิ่ง กินน้ำ
กินน้ำ
กินน้ำมาได้กับฟ้อนแหงกันมานั่น
หาเรื่องของเฮีย
สวัสดีค่ะ
เอาน้องว่ากินนะ
สวัสดีค่ะ
ถูกแล้วกว่าไอ้ไม่ตัว
ฟ้อนแหงนี่ว่ามีดนตรีพี่น้อง
ทำไมคุณหัวดีจัง
ทายสิใครคะ ทายสิคะว่าใครคะอ่ะ
โอเคไหม
ติงติงนะริงติง
โอเคไหม
ติงติงตะริงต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 ะริงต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 ะริงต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 ิงว้ายติงติงว้ายโป๊โป๊โป๊
โอ้ยมันเมืองลูกโทษสับยาย
อืม ติงติงตะริงติงติง
เพื่อน
ติงติงตะริงติงติง
เพื่อน
ติงตะริงติง
เพื่อน
ติงตะริงติงติง ติงตะริงติงติง
หมดสิบ ให้ยังสั่น
กาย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  แมวอยู่ไหนอะลูก แมว สวัสดีค่ะยังอยู่ห้วยเตยอยู่ค่ะโอ้เก่งจังเลยค่ะคุณวิ สุดาวิจิตสุดาหรือว่าอะไรเมื่อกี้นี่อ่านไม่ทันน้องพลอยเว้ยใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
มันหลุดปากเพิ่นมันหลุดปากเพิ่น กายกาย
โอโอโอเอโอเอโอชโลทร
กาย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 
ยังอยู่ห้วยเตยค่ะ พอดี บ้านเฮามีงานขาวดำก็เลย พากันไป งานเข้าเจ้า ไปซอยงานเข้าเจ้าเอาเศร้าพนักกิจไป
กัน ไปแล้วอ่ะพี่อ่ะพี่
ทายถูกด้วยดูข้างหลัง
จะมาหย่ำเขาขึ้นยังไงสวยเนาะ
มาก้อนเลยก้อน
คือว่ายายจะว่า
จ้าก่อน
ย้ำยำเขาคือคือมันยายสวย
สวัสดีจ้าก่อนได้กิน
เบิ่งแต่มือวานนี่บ่ยอมมาโลดอยู่น้ำไม่แย่แตน
จ้าจะสวยก่อน
เนี่ยแตนทั้งอุ้มหลานบ่ได้ซื้อๆพี่น้องเอ้ย เจ็บแขนแขนเราบ่ดี
อันนี้นั่งลง
พอดีละน้ำขวดนึง
คุณแม่โทรยังคะโทรแล้วค่ะ โทรหาแล้ว โอ้ดูดปักใหญ่เลย โอ้ย
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บติอีหน่าเจ็บติ เจ็บ เจ็บไหมคะ
คนหนึ่งมังหันแมันพาเขาไปในบ้านมังหันแมันน้องน้องเพชรน้องเพชรบ่นอนน้องพลอยนอนบ้านนี้น้องพลอยลูก น้องเพชรนอนตอนนี้
ในตู้เย็น
เสพติดแล้วดูทุกวันขอบคุณค่ะ แม่แอนบอมาติจ้ามิแต่จะไปหาแม่ค่ะตอนนี้
เงยหน้าแน่
อุ้มบ่อุ้มบ่วางแม่นนั่นแล้ว
เงยหน้าแน่
หลานก็สำคัญ
ยำซะก่อน
สำคัญเอิ่นยา อืม
อืม แซ่บป่ะแซ่บ
อืมแจ่บแซ่บหลาย
แย่ มันก็เสียบหลายหรอก
อืมแซ่บหลาย เดี๋ยวนี้ก่อน
น้ำใส่เปล่าซื้อกับแซ่บ
น้ำเป้าสิลูกหลานแซ่บหลายติลูกโอ้ย
เออ รอใส่แก้วซื้อกับแซ่บ
เอ อหัดรอกินน้ำแล้ววันนี้
อืม
เสียบหลาย
แซ่บปะล่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม แซ่บ อืม
เต้นแหงกินรอกิน
น่ารักน่ารักน่ารักใส่กล้องรถ
อืม
อืม
เฮ้ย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 
อืม จากกอง
เฮ้ย
อืมเออสลอเลย
กินก็ว่าเหมือนจี
แซ่บ แซ่บไหม
แซ่บหลายบ่
แซ่บหลายบ่ แซ่บหลายบ่
เฮ้ยน่ะ เฮ้ยน่ะ
แซ่บ
จับ
แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาน้ำเป้าใส่ให้ ให้น้ำแข็งให้ อันนี้ดูด จับ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บหลาย
น้ำมาใส่อีกน้ำให้อีก
ใส่อีกเจ้
น้ำให้อีกยายน้ำให้อีก
อืมน้ำหมดแล้วมันหมดแล้ว
เอาย่างแค่อีกไปแค่
อืม
กินน้ำเปล่าซื้อแต่แซ่บไหม เราย้ายใส่ให้เบิ่ง เราย้ายใส่ให้
กินหลายมันสิท้องแตก
พอ อืม
เออ
เออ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 
เรียนเลย ปืนปากเพิ่น เป็นแม่เบิด
เฮ้ยจับบ่ลูก
เออ
อืม
เออ
อืม จับ
แซ่บ
ย้ายหมดแล้วย้ายไปกินกัน
ยายสิมาอยู่ ว่าเขายายไปจากเจ้าของ ไอ้ไก่ไก่ไก่ ไก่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  ไก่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 
ไม่ถึงว่าขาเนี่ยว่าบุญ
พ่อ พ่อพ่อ เนี่ย
เพลงนั้นไม่ใช่หนูนี่ไม่ใช่หนูผู้เปิดเพลงนี่
หาคอยแหวนแล้วไหม
บอกเสียงให้ก่อน
เขาขาเนี้ยเขาขาว่ามึงรู้จะเขาเวียนอยู่แล้ว
คอยเบาเสียงเพิ่นมาว่าเสียงก็ได้ยินปานนี้แหละปะนะ
เออ
ผู้เคยรู้ว่ามันปั่นเนี่ย
เออคนเนี่ย
เพื่อ
เมื่อนั่นล่ะ
เมื่อนั้นนะเมื่อเขาปั่นเนี่ย
เมื่อก่อนเขาเวทนั่น
เมื่อเขาเวียน
พระเจ้าค่ะแม่
ผู้เคยรู้ว่าเขา
บายบาย
เขาว่าคู่กัน
บายบาย
ตาหมดไปแล้วก็ไม่มีใหญ่แล้วเนาะ
มวยขามวยทำมวย
เขาบอกแมวเลยฮะ
เอาไอ้แม่แม่แม่โทรเข่า แม่ไอ้แม่จะเข่ากล้องเลยเด้ แม่แม่เข้ามาในไร่ไหมแม่ แม่จ๋าแม่จ๋า เข้ามาในไร่นี่แม่จ๋า
อู้เจ็บ เจ็บมั้ย
ไม่มันดีจริง
พูดว่าดิทู
แซ่บบ่แซ่บบ่
ขอบคุณดาวสิบดวงค่ะ แสดงว่าอีแม่บ่เบิ่งไล่อีอีแม่บ่จะว่าอีแม่ไล่สด แม่แอนโทรเข้ามาหัน โอ้เคยกินน้ำบ่เก่งนี่ต้องใส่ตัวนี้เนาะ ดูดเขาจังกินดี จ้า อืมใส่
สร้างติสร้างติ
อืมหมีว่าแม่นติหมี
หมีตะลูก
หมี
หมี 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 หมีเป็นหมีกัน เป็นหมีกันเร็ว
น้องเพชรนอนหลับ หึ รุดละ รุดละ วังวังวังจะฝ่ากำ เอามือเอานี่ออกก่อนนี่ วางวางอย่าฝ่าอย่าฝ่าเอามือนี่ออกก่อนเออนี่ มึงมึงแม่เอานี่ใส่ก่อน เออนี่ละย้ำนั่นยายแค้นตัวว่าจะของแม่นี่แหละก็เลยหลานก็เลยเอิ้นแม่แม่ซะ ยาย เอิ้นยายเขาลูกยายจ๋า ยายจ๋า เอา ไม่ใช่แม่ รับรับโทรศัพท์ได้ยืดบ่ อ้าว นี่ว่ามานี่ จ้า จ้ายาย โอ้ยใส่ละเรา <laughs> เอาโทรศัพท์ไปหานี่หนู ไปกำลังไล่สดอยู่ติเที่ยงนี่ไปหาไม่ยี่หนู หาคุณยายเลยคุยกับคุณยายเลยจ้า
โอ้
เขากินหมดแล้วแม่เกลี้ยงเลยข้าวเดียว
ย ป้า ดมันมันก็สิเห็นหน้า เนี่ยก็สิ
เขากินหมดแล้วพี่น้องเรียบร้อยหมดแล้ว เอา เจ้าว่าต้องยานเลยหนุ่มๆซะล่ะ
กู
ให้น้อยๆซะล่ะ
กูเฮ็ดบ่เป็น
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
วันแม่
เป็นกันฟังแล้วฟังเราออกกันเออติดกันกัน
เออเออ วันแม่ก็บ่รับสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายปิดให้ก่อน
เปิดโทรมาหา
อ่ะโอเค
ไอ้หวัง
กินต่อ
ฮะ
ไอ้หวัง
ยายหวังโทรมาหายายวันแม่แล้วสิอวยพรวันแม่
อืมเราเองบ่เป็นเราเราไลน์มาป่ะนะ
อืม
แล้วก็เรากันเราไปเบิ่งโทรศัพท์เราก็สิบ่
กูเฮ็ดบ่เป็นแม่
เอาเบิ่งโทรศัพท์บ่เป็นเฮ็ดบ่รับตัวบ่เป็น
หาลังเที่ยกูก็เฮ็ดเป็นหาลังเที่ยกูก็บ่เป็น
อืม
อืมอืมไปค่ะ ได้
สอนแล้วก็ลืม
กินข้าวกับมัน ลาบงัว ที่ลาบตัวลาบงัวให้กิน
โอ้ยก็คือเห็นกินบักคอล่ะ
อืม
พูดจังหนึ่งก็โอ้มันจะติดคอหลานเออโอ้ขอข่อยร้องแล้วเด็กน้อยมันเฮ็ดออกเป็นอยู่สินะ
ของไหนใหญ่เนาะ ของไหนใหญ่บ่มันยังบ่ติดเนาะ
ทุกอย่างเด็กน้อยมื้อนี้มันฉลาดเบิด
หายเป็น อืม
เฮาก็เบิ่งมันนี่เนาะบ่นบ่เบิ่งเนาะ
เขาว่าให้กินเผ็ดกินเค็มเดี๋ยวนี้เขายันบันความดันมา
เฮาก็นั่งอยู่นำเขาเนาะ
เลยคอยกินเรา
อืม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 
เพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นอยู่
เบิ้งบ่เบิ้งไหน
คือผู้ดีใช่ไหม
ไล่สดเวลาข่อยไล่สดแม่ก็เบิ้งอยู่ได้ล่ะ
เออมันบ่เห็นเกี่ยวกันเนาะเออ ไม่หัวคือปอเนาะเอาออกนะข้างในตรงนี้
โอ้
เห็น
<laughs> เอาทางนี้เขาเด้เอาทางนี้เอาทางนี้
หูหนวกหูหนวกหูหนวก
เอาทางนี้ลงนี่นี่เอาทางนี้ลง เอา โอ้ย
เขาบอกอย่างก็ไม่ได้ยิน
เสียงเลย
มาแน่ เออ
เออกันกันเขาว่าแม่ก็ว่าเขาด่าเจ้าของนั่นแหละ
อืม
เออ เออ
ทางคุณ ว่าได้ยินเลย จะว่าฉันนี่ก็ไม่ได้ยินนี่ตัว
เออ เอาใส่หัวกันเลยตัวแม่
อย่างก็
เออเอาเลย
เขาเชียวเงาอะไร
โอ้เขาเจ้าบักนาวจี เจ้าบักนาวมือไหนแข็ง
โอ้บักนาวอันเอาไปให้อันเด็กน้อยซ่อม เดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยเมดนี่ก้อนนี่ให้คอยเมดสุดนี่แล้วคอยโทรหาแม่รัด
ให้มันเหมือนกันเขาที่โทรหาดอกพะนะ เขาเอาเขาเอาไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
หลายบ่บัก บักนาวดกบ่
อืม
บักนาว
เขาเดียวก็เหมือนดอกหวัง
เขาตับบักฮุ้งเนาะเด็กน้อยเขาตับบักฮุ้ง
บักน้ำมันไหลไหม
เออ มันก็ได้ใส่แต่เดือนนี้กับเดือนหน้าเดือนหน้าเขาก็เปิดวงแล้วเนาะ น้องห้องสิงหาแล้วกันยาเนี่ยเขาเปิดวงวันที่ยี่สิบ กว่านี่ ได้ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยกลับมาจากกรุงเทพก่อน
โอ้เขากลับมาจากกรุงเทพกันพะนะ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวยังยัง
เขาที่ไปอัน
นะ
ไปยังอ่ะ
กรุงเทพเมื่ออื่น
เมไปซื้อ อิ่มน้ำ
วันที่สิบห้าพะนะ
อิ่มติลูก โป้
โอ้ว่าเป็นอ้อม
เขาที่ไปเอาลูกเขาไปเดินแบบ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้แดงแดงแดงไปไปบอกก่อน
อืม
เออไป
ไป
เขาเดินอยู่ขอนแก่นแล้วเขาจะไปกรุงเทพอีก เอาคือมืดจะจู
เออเป็นสันละ
เอ้
อืม
ว้ายแต่มีแห้งเหรอเจ้านี่แม่ มีแห้งไปล่ะ
นี่ล่ะ
อืม
เอ้ เออเออ
เออ เอากล้วยไป
มาลูกหลามา
เออแล้วลงลงไปแล้วบัดนี้มามาบัดนี้
มามา
มาเดี๋ยวมันไปแล้วมาเร็ว
หลานน้อยหลานน้อย มาเร็วๆมาพี่เร็วๆ
เลี้ยงตามเนี่ยยายบอกอย่างงี้ทั้งที
อุ้ยจะไม่ผู้ดีเนาะสูลูกไข่หลานไข่กูไหม
โอ้ยเลี้ยงใส่กัน
เอามาเบิ้งแน่มาเบิ้งแน่
แม่
เอามาให้ไงเบิ้ง
คำสัญญา
นี่แม่
โอ้ยยามาแล้วยาบุญตัวนี้ไหม
มัน
ยาบุญ
มันก็เศร้า
ยาบุญเขามาเบิ่งตัวนี้ ยาไปหาหลานบ่ล่ะอยู่สุพรรณเมื่อคืนนี่
มื้อแรงเพิ่นก็มีดอก
ทัดนั่นล่ะทัดนั่นล่ะวางไว้ ทัดผู้ใดทัดย้ายเถ่าติ เอิ้นย้ายเถ่ากันน่ะ
เวลามันสิล่มนี่
ย้ายเถ่า
เอ้ยเอ้ยเว้าหยังแล้วก็บ่ได้ยินดอกจ้ะ
อ่า อ่า เออย้ายเถ่า ย้ายเถ่า ย้ายเถ่า <laughs> ยายเถ่า เอิ้นยายเถ่าได้ยินว่ายายเถ่า เออยายเถ่าเอา เออยายเถ่า เฮ้ยยายเถ่า อันนี้รูปไผ่รูปไผ่นี่ รูปไผ่นี่รูปไผ่ รูปใคร รักนะ แอนอรดี ดอกแคที่อ้ายบอกแค เออ แม่ตอนนั้น แม่ตอนนั้นแม่เนี่ยเนี่ย แม่จ๋า โอ้ย แม่จ๋า แม่จ๋า ยายเฒ่าเดือดอ้อ ขอโทษแม่ โอ้ยโทษยังไง
ก็บ่ได้ยินดอกจ้ะ
โทษกับวัดยกมือพร้อมตัวจะไปโทษตะปากยังไงขอโทษจ้า ตลก โทษจ้า ตกเล่นตกเล่นตกเล่น อืมมันตกเอาลงไปลงไปเออลงไป อืมลงไป อืมลงไป
เออคอยลง
อืมลงไป ลงไป
ไปไปคือง่ายเลยจี
ฮึด โอ้ยายเถาไปหายายเถาไป ยายเถานั่น ซักผ้าตากผ้าอยู่
ผู้ใดนี่
ผ้าแห้งสีเนี้ย
ผู้ใดนี่
มันผู้ใดนั่น หน้า หน้า เอิ้นอาดนี่เอิ้นหน้า อืมบ่เอิ้นอาดเด้ หน้า อืม ฮึดเพิ่นผู้นั้นจะคอยอาดอาด อืม อืมอืม อืม
หมดแล้วสิน้ำ น้ำกินไว้แล้วสิ
แอบอิ่มแล้ว
เจ้าออกให้บีมาเก็บผ่าแล้วไปผ่าอยู่กำแพงตกลงทางคุณ
บอกแล้ว
เอามา
คือบอกคือว่ามา
เอาแล้ว
ออกมาเอาเร็วแล้วออกทางคนนี้
เนี่ย โอ้แล้วออกข้างคุณเอาออกแล้วมั้ง
อืม มาคนนั้น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ย นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยลูกใครลูกผู้ใดนี่หืม หืม เอาแม่ จะจับไว้ อืม อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยมันหมดแล้ว ปอกผักเกษตรได้เลย มันหมดแล้ว ให้งาง ให้งามฮะ มันหมดแล้วค่ะ ให้งาม โทรมา ฮะ ให้แงงให้งาม ผู้ใดให้งามให้งามผู้ใดฮะ ตา เขียวดีเนาะฝนดีฝนดีก็ เขียวกระจีดีให้
บ้านคนที่บ่ดีเนาะ
อืม
ผมมันแรงแม่ผมมันแดดมันหันแม่เฮาว่าสิบ่สุก ป่านนี้ละว่านำเข้านำเข้า
ให้แงงให้งาม
บ้านน้องบ่เคยแรง
อ๋ออะไร
ไปยังไงว่า
โอ้ย ยังล่ะ
แรงดีได้บ้านนาบาง
เอายัง
คนบ่มีหอยมีหอมนี่นะ บ่มีหอมน้ำหอมหยัง
เก้าสองร้อยหกเออโอ้โปะหัวยายเออ โว้ย เป็นไงล่ะนี่ ฮะ
เอาสิ เอา เอา
บ่แล้วยายตีแล้ว
โอ้ยยายจะตีสิ
มาโปะหัวยายมามาแม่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 
อืม ตี
มาเลยมา
ใจเย็น
มา มาเลย บ้า แม่ เอาเอา เนี่ยเนี่ยเจ๊เท้า เอิ้นยายเท้าก่อน
ได้แล้ว
<laughs> ยายเท้า
คัดหลังเนี่ย ไอ้คัดหลัง
ได้แล้ว
ยายเรา ยายเรา
เป็นถูกสันหนังยาย สันหนังลง
เอ้ย
เออเก่งจังเลย
วินวินน่ะ วินน่ะ
อ่าเริ่มดีเลย
วินบอ วินบอ
ตั้งรับ
เฮ้ย เอ้ยวินวินเอาหมุนหมุนหมุนดิเอ้ยวินวินวินเอ้ยวินวินวินเอ้ยล้มอีกแล้วเออเอาเอาออกกำลังกายที่ทำยังไงเอาหนึ่งเต้นกระโดด
เอาลุกขึ้นเลย
จับจับจับเอากระโดดสิกระโดดกระโดดเอามือนี่ไหมหนึ่ง สองทำสิ ยายสอนยังไงหนึ่ง สอง สาม
หยัง
นี่นะผมไม่ได้ยินเสียงคนใหญ่นี่ว่าไหม
<laughs>
ผมว่าว่าคือหยังนี่
ขอนั่นนี่กินว่าอะไรก็ลูก
ผู้ใด
พ่อใหญ่นี่
อะไรแล้วอิ่มแล้วน้ำอิ่มแล้ว
แล้วเอาเลี้ยงเขาเนี่ยเอาดีดี
โอ้อิ่มแล้ว โอ้
เออ
ว่าเออ
นั่งเฮ็ดเสียงกินจังไหนนะ
<laughs> พอไปปิดเสียงมาหามันมีเสียงเพลงอะนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวแม่แตนขอปิดไลฟ์ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้า อีหล่ามาหวัดดีจ้าเลยเร็วๆ
เอาคือผู้บีบมันมันก็ต้องหลับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ